สนับสนุนโดยน้ำมังคุดสกัดเข้มข้น ผสมสมุนไพร ตราซานทิปโก สุขภาพดีวิถีไทยวิถีพุทธ
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมีเจต สำนักงานทหารพัฒนาภาค 5 เมืองย่าโม ได้จัดงานวันเด็กอย่างคึกคัก มีการโชว์ความสามารถของสุนัขทหาร ก็ได้สร้างความตื่นเต้นให้แก่เด็กๆที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ที่สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการทหารสูงสุด ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา พลตรีนคราสุขประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 พร้อมด้วยพันโทเศษ สรชัด ปะระมะโส นายทหารกิจการพลเรือน จัดกิจกรรมของทหารสำหรับเด็กและเยาวชนในงานวันเด็กแห่งชาติ โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลภูหลวง องค์การบริหารส่วนตำบลกระแสราช อำเภอปักธงชัย และองค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งโรงเรียนระดับประถมศึกษาในพื้นที่ 19 แห่ง นำนักเรียนร่วมงานกว่า 2,000 คน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีการแสดงโชว์ของหน่วยกู้ชีพจากที่สูง เปิดโอกาสให้เด็กๆได้โรยตัวจากที่สูง ตกลงสู่อุปกรณ์รองรับด้านล่าง การโชว์ยุทโธปกรณ์ต่อสู้ภาคพื้นดิน ทั้งรถถังปืนใหญ่ การแสดงร่มบิน เครื่องบินเล็ก และการแสดงขี่ม้าบังคับ ส่วนไฮไลท์ของกิจกรรมในครั้งนี้คือการแสดงโชว์ความสามารถและความแสนรู้ของบรรดาสุนัขสายพันธุ์ต่างๆ 25 ตัว ของโรงเรียนฝึกสุนัขทหาร ศูนย์การสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นการสาธิตการฝึกความสามารถของสุนัขให้เชื่อฟังคำสั่งขั้นต้น ขั้นสูง การตรวจค้นระเบิดและยาเสพติดเป็นต้น สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่เด็กๆที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก
ค่ะและสำหรับประเด็นข่าวนี้นะคะสามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดอย่างไรไปติดตามรับฟังกับสามเณรกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ล้วนแล้วแต่ปรารถนามิตรภาพ เพราะฉะนั้นการให้มิตรภาพซึ่งกันและกันถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้มีความสุขทั้งมนุษย์และสัตว์เจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรนะคะสำหรับข้อคิดและคติธรรมดีๆค่ะและในช่วงนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 675 7134